อันนี้ก็เป็นสามสี่ห้า นะครับ เวฟร้อยสิบ ไอ เอส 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 หก หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า <laughs> รุ่นนี้อัตราส่วนที่ดูข้อมูลมา สิบต่อหนึ่ง มันจะตึงๆกว่าตัว เอส สาม ถึง เอส ห้า อันนู้นมัน เก้าจุดศูนย์ ต่อหนึ่ง อันนี้ สิบจุดศูนย์ ต่อหนึ่ง แล้วกล่องมันตัดรอบอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย แต่ตัว เอส สาม ถึง เอส ห้า กล่องมันจะตัดอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บางตัวนะ บางรหัส อ่ะ ประมาณนั้น แล้วตัวนี้เขาบอกว่า แรงม้าเขาให้มาที่ แปด ตัว ฉะนั้นเราเซตระบบเสร็จแล้ว เราจะลองดูว่า มันจะใกล้เคียงกับข้อมูลที่ได้มาหรือไม่ ตอนนี้ก็ต่อระบบเสร็จลองดูรถเดิมกันก่อน <laughs> โอเค มาดูกัน เดี๋ยวเราจะลองปั่นดูสักสองรัน สามรัน รันที่หนึ่ง เดี๋ยวเราออกมาหน้าจอก่อน อ่า อ่านี่รันที่สองรอบตัดอยู่ที่ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง ประมาณนั้นอ่ะ มาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะ ก็ใกล้เคียงกับที่เขาเคลมไว้แปดตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะเทียบ รันหนึ่งรันสองว่ามันใกล้เคียงกันไหม อ่าเดี๋ยวดูรันสามอีกรันหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเทียบดูนะครับว่าสองสามรันนะ สามสี่ห้ามั้งอ่าสี่ห้านะ อันนี้ก็เป็นสามสี่ห้า นะครับส่วนรอบเครื่องก็จะอยู่ที่ เก้าพันหนึ่ง นะไม่เกิน เก้าพันสอง เพราะตัวนี้กล่องเดิมมันจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ อ่ะนี่มาสามรันนะครับ รันแรกอาจจะ อาจจะเครื่องเย็นหรือว่ายังไงรันที่สองนะครับ เจ็ดจุด เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม ใกล้เคียงกัน ในย่านรอบเครื่องที่เท่ากัน อ่า torque ก็ใกล้เคียงกันนะครับความเร็วก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ เท่าๆกัน ส่วน เอฟ ผมไม่ได้ต่อนะมันก็จะขึ้น สิบจุดห้า ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไดโน่เซตระบบอะไรเสร็จก็ถือว่าใกล้เคียงกับ ค่าโรงงานที่เขาบอกว่าแปดม้า เราได้เจ็ดกว่าก็ถือว่าโอเคไม่ใช่เขาบอกว่าแปดแล้วเราได้สิบห้า สิบสองอะไรเนี้ยถือว่าไม่ใช่อันนี้คือจุดหลังถือว่าโอเคหนักกว่าไม่เป็นไร ความเร็วก็โอเคเลยนะพอรถวิ่งจริงก็ประมาณนี้แหละวิ่งพื้นก็ไม่ไม่เกินร้อยสิบอะประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่าใกล้เคียงนะ แต่ขึ้นตัวไหนก็ดูค่าของตัวนั้นไปเลย เวลา calibrate อะไรพวกเนี้ยอ่ะเราจะเทียบว่าตัวนี้ แปด ม้า ตัวนี้ สิบสอง ตัวนี้ เจ็ด ม้า ไม่ได้เดี๋ยวถ้าเราตัวเดียวกันอะ ในรถเดิม ดูว่ามันใกล้เคียงกันไหมก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งาน <laughs> อย่าลืมมาไปลอง เรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ